สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi channel ครับ วันนี้มารีวิวกระเป๋ากล้องเทพนะครับของ Manfrotto เจ้าตัวนี้เป็น backpack นะครับ ชื่อว่า Manfrotto ตัว Pro Light Front Loader ขนาด 24.5 ลิตร เป็นไซส์ medium มันจะมีหลายซีรีส์เลยนะครับ ของตัวนี้มันจะมี Back Loader ด้วย Front Loader กับ Back Loader เนี่ยเห็นขายอยู่ในไทยนะครับเยอะแยะ แต่ว่าตัวอื่นอย่างเช่นพวก Flex Loader หรือว่า Multi Loader เนี่ยอันนี้ผมยังไม่เห็นนะครับ Front Loader ก็คือเราเปิดกระเป๋ากล้องออกมาแบบเนี้ยปุ๊บก็คือเปิดออกมาข้างหน้าเนี่ยถึงจะใส่ของข้างหน้าแบบนี้เรียกว่า Front Loader แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Back Loader เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยของ Lowepro BP 450 AW อ่ะก็คือเปิดจากข้างหลังใช่ไหมครับ แล้วมันถึงจะใส่ของข้างในได้ อันนี้ partition ผมหายไปหมดแล้วนะเนี่ยเขาเรียกว่า Back Loader ตัวนี้มาในดีไซน์สีดำเลยนะครับดุๆเลย เอาราคาไปก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้ราคา 8,990 บาทนะครับ ประกันศูนย์ร้าน Zoomcamera นะครับ ประกันศูนย์เนี่ย1ปีตอนซื้อไป ถ้าลงทะเบียนเพิ่มจะกลายเป็น 5 ปี แนะนำ Manfrotto ก็ลงทะเบียนเพิ่มไปนะครับ เขาจะมี QR code ให้สแกนอยู่ ขนาดภายนอกนะครับ ยาวนะครับ หรือว่าความสูงเนี่ยอยู่ที่ 52 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างเนี่ยตรงเนี้ยกว้างสุดอยู่ที่ 33 เซนติเมตรแล้วก็ความหนาอยู่ที่ 27 เซนติเมตรนะครับ 27 เซนนี่คือภายนอกนะ เจ้าตัวนี้นะครับขนาดกระเป๋าเปล่าๆเนี่ยหนักประมาณ 1.66 กิโลกรัมนะครับ ก็กลางๆ ไม่ได้ถึงกับหนักหรือว่าเบาอะไรมากมายนะครับ พื้นผิวนะครับเห็นเป็นลวดลายที่มันเป็นเส้นตารางสีดำตัดกันแบบนี้นะครับ ก็คือกันละอองน้ำซิปก็กันละอองน้ำนะทั้งหมดเลยนะครับกระเป๋า Manfrotto นี่กันละอองน้ำทั้งแผงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แบบกันฝนสาดซะทั้งหมดนะคือกันได้แค่ระดับหนึ่งนะแล้วเขาจะมีถุงผ้าเอาไว้คลุมกระเป๋าไว้กันน้ำมาให้ด้วยแกะออกมานะครับปุ๊บถุงก็จะเป็นแบบนี้ มันเป็นชิ้นเดียวกันนะ ก็คือไม่ต้องฉีกดึงออกนะครับ ไอตัวเก็บกับตัวถุงคลุมเนี่ย มันจะมี2ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งที่เป็นสีดำกับสีเงิน ฝั่งที่เป็นสีดำเนี่ยก็คือกันน้ำฝั่งที่เป็นสีเงินเนี่ยก็คือ กันแดด กันร้อน สะท้อนความร้อนออกไป ก็คุมไปได้ทั้งกระเป๋านะครับ นี่มันใหญ่พอสมควรนะครับ เวลาเก็บไอ้ถุงคลุมนี่ก็ขยำขยำเข้าไปนะครับ แล้วมันจะมีถุงผ้าตาข่ายอยู่ตรงปลายๆใช่ไหมก็ยัดมันเข้าไปครับ แล้วก็พลิกมันกลับด้านมา แค่นี้ จบ แล้วตรงไอ้ปลายถุงคลุมเนี่ยแม่งมีที่เกี่ยวด้วยนะครับ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวกับข้างหน้ากระเป๋า ผมไม่แน่ใจว่ามันตรงนี้หรือเปล่าครับ แต่ว่ามันเกี่ยวได้พอดีเลยนะครับปึ๊บ นี่เกี่ยวเข้าไป เรียบร้อย ก็จะห้อยอยู่แบบนี้นะครับ ไม่รู้เกะกะหรือเปล่าแล้วแต่นะ แต่ปกติผมไม่ค่อยพก คือถ้ากระเป๋ากันน้ำแล้วผมก็ลุยเลย ยกเว้นไปเดินป่านะครับหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้ก็ต้องพกไว้ก่อน ด้านหลังนะครับเป็นสีดำแดงนะครับโคตรสวยเลย แล้วก็มีผ้าตาข่าย คือถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็น dimension มันดีๆมันมีความหนาอยู่ อย่างเช่น ตรงสายสะพายเนี่ยอย่างหนาเลยนะครับ เจ้าตรงนี้เป็น memory foam นะครับ เป็น memory foam หนาไว้รับน้ำหนักอย่างดี ไล่สีแดงตรงนี้มันคือร่องนะ เพราะว่าไอ้สองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยมันมี memory foam เหมือนกันนี่ แล้วมันนูนขึ้นมาทำให้ตรงกลางเนี่ยระบายอากาศนะครับ ไม่อับ แล้วตรงนี้ก็เป็นตัวรองรับแผ่นหลังด้วย เพราะว่าข้างหลังเนี้ยพอมันเป็น front loader ข้างหลังก็จะเป็นที่เก็บโน้ตบุ๊ก ผมเปิดสายตรงนี้ออกมานะปื ดนะครับตรงนี้สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้15 นิ้วซึ่งผมมีโน้ตบุ๊ก 15.6 นิ้วนะครับก็เกินขนาดมานิดหน่อยแต่ถามว่ายัดได้ไหมปึ๊บก็ยัดได้ครับพอดีเลย ก็จะเป็นการปกป้องโน้ตบุ๊กไปในตัวด้วยเวลาวางลงไปแบบเนี้ยเพราะว่าข้างหลังมันมี memory foam อยู่อย่างหนาเลยนะตรงเนี้ยอย่างหนาเลยนะครับ memory foam ตัวสายของโน้ตบุ๊กนะครับมันดึงสุดได้แค่กลางๆกระเป๋าตรงนี้นะแล้วก็เปิดออกมาแล้วก็ไปจบที่กลางๆกระเป๋าตรงนี้เหมือนกันนะครับกางออกมาได้แค่นี้ ดึงโน้ตบุ๊กออกมาก่อนนะ ข้างบนตรงนี้สกรีนแค่เป็นรูปแล็ปท็อปนะครับแล้วก็สามารถเอาอะไรไปเกี่ยวได้ด้วยไม่รู้ว่า detail ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยต้องหาอะไรไปเกี่ยวอีกเหรอสายมั้งข้างในก็คือบุกันกระแทกนะครับ memory foam ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนุ่มหมดสายนะครับเป็นสายลวดสลิงนะครับผมชอบมากเลยดูแข็งแรงมากเลยแล้วตรงนี้ก็เป็นยางหุ้มนะครับเขียนว่า Manfrotto ด้วยแล้วสายมันทำออกมายาวทำให้มันเกี่ยวดึงง่ายไปหมดเลยนะครับผมชอบมากด้านข้างก็เป็นสายสลิง ตรงนี้ก็เป็นสายสลิงด้านหน้าเป็นสายสลิงอยู่แล้วแต่จะมีอยู่2ช่องนะครับก็คือด้านหน้ากับด้านบนนะครับที่ซิปมันเป็นยางแบบนี้ ข้างบนเนี่ยเป็นช่องเล็กนะครับเนี่ยเปิดออกมาปุ๊บก็ข้างในก็จะเป็นผ้าผมก็ไม่แน่ใจนะคุณจะใส่พาสปอร์ตหรือว่าจะใส่มือถือนี่ผมยัดได้แบบพอดีเป๊ะเลยนะแบบรีบๆนะครับใส่ได้เก็บได้แต่สายตรงนี้จะไม่ใช่สลิงนะดึงปกติเลยส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับที่มันไม่ใช่สายสลิงเนี่ยเปิดออกมานะขนาดมันคือ25 คูณ 40 เซนนะครับลึกลงไปนะครับใส่อุปกรณ์สายกระจุกกระจิกแล้วข้างในก็ยังแบ่งเป็นตาข่ายอีก2ฝั่งนะครับตาข่ายยางยืดนี่ ลึกเข้าไปถึงนี่นี่ แต่ว่าไม่ทะลุนะด้านข้างฝั่งนี้ ตรงนี้เท่ตัวนี้คือ TSA Lock นะครับเห็นมันปูดๆอ้วนๆอยู่แบบนี้นะครับนี่มีสัญลักษณ์ตัว TSA Lock ด้วยก็คือเอาออกมาไอเนี้ยมันจะเป็นตัวล็อกมาตรฐานของ USA ก็คือตรวจตอนเข้าประตูอ่ะมันจะมีผู้ตรวจอยู่ใช่ไหมเขาสามารถใช้ตัวกุญแจล็อกที่เป็นมาตรฐานของเขาได้เปิดดูได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้เรามาหมุนรหัสอะไรตรงนี้นะครับซึ่งออกแบบมาเป็น TSA ล็อกแบบลวดสลิงชื่อตรงนี้คือ TSA 007 นะอันนี้แถมติดมากับกระเป๋าเลยนะครับซึ่งไอ้ลวดสลิงนี้นะครับเวลาใช้เนี่ยก็คือ เดิมๆเนี่ยมันจะอยู่ที่000ใช่ไหมเราก็สามารถกดปลดล็อกปุ๊บนี่เด้งออกมาได้ ใส่เข้าไปเลยแค่นี้ก็ล็อกแล้วนะครับทีนี้เราสามารถรวบสายสลิงทุกเส้นนะครับมาไว้ทางฝั่งขวามีตรงนี้อยู่ฝั่งขวานี่ฝั่งขวาอยู่ตรงนี้นี่แล้วก็ตรงนี้อีก3-4 อันเนี่ยแล้วก็ใช้ TSA ล็อกตัวนี้นะครับตัวเดียวนะครับปุ๊บปลดออกมาคล้องมันให้หมดเลยนะครับคล้องมันให้หมดเลยเนี่ยคล้องได้คล้องได้คล้องได้ปุ๊บแค่นี้แล้วก็ล็อกมัน เรียบร้อยสภาพการรักษาความปลอดภัยก็จะประมาณนี้แน่นหนา ทีนี้เวลาจะเกิดโจรกรรมอะไรมันก็ทำได้ยากขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้ปลดล็อกกดทีเดียวครับปุ๊บ แล้วเราก็อยากจะเก็บมันล็อกคืนก่อน แล้วก็ยัดมันเข้าไปในรูนี้ปึ๊บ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  จบ เรียบร้อยทีนี้มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีเปิดถึงสายสลิงออกมาปึ๊บ ซึ่งเดี๋ยวมันจะทะลุไปทางด้านในนะครับเป็น partition ด้านในโดยปกติเราใช้กระเป๋าสะพายแบบนี้คือเราสะพายเป็น backpack แบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าไอตัวกระเป๋ามันอยู่ทางด้านซ้ายถ้าไอตัวเปิดกระเป๋าตรงนี้มันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับแปลว่าเราจะต้องปลดทางฝั่งขวาของผมขวามือของผมเนี่ยแล้วก็หันกระเป๋ามาแบบนี้เพื่อหยิบกล้องเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูนะแต่ฝั่งนี้นะครับไม่ใช่ใส่ขวดน้ำใดๆเป็นกระเป๋าเปิดเพื่อเชื่อมถึง partition ด้านในส่วนฝั่งขวานะครับตรงนี้จะเป็นช่องใส่ขาตั้งหรือว่าขวดน้ำก็ได้เป็นแบบยางยืดตรงนี้เป็นยางยืดสมมุติว่าขวดน้ำนะครับขนาด600มิลลิลิตรปกตินะครับใส่เข้าไปก็คือแทบจะจมหายไปเลยใส่ได้ขวดหนึ่งจะใส่ขาตั้งกล้องน้อยไปอีกอันนึงก็ได้โจบี้แล้วก็ขา action cam สูงก็ได้ก็ลึกใช้ได้นะครับแล้วข้างบนนี้ก็จะมีสายเกี่ยวสายรัดอีก1ชั้นนะครับคุณอยากจะไปรัดอะไรคุณก็ไปปรับสายขนาดความยาวสายกันเอาเองแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ ใส่ขวดน้ำนะครับเรามีขาตั้งกล้องสมมุติว่าเป็น Big Element ละกันถ้าเป็น Small Element ใส่ได้อยู่แล้วนะครับโดยปกติผมก็จะใส่สวมไปสัก2อัน ลองสวมดู2อันไม่ได้แน่เลยว่ะ แต่ผมสู้ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยได้อยู่ ฮึบฮึบ ฮึบโอเค2อันยัดหัวลงไป หัวนี่ ขอเก็บก่อนเก็บหัวก่อน ฮึบโอเค เวลาเก็บต้องเก็บให้เรียบร้อยแบบนี้พอสวมเข้าไปแล้วนะครับ ลงไหมเนี่ย ลงไปทั้งหัวนะเนี่ย ปึ๊บ โอเคอ่ะ ก็พอทนแต่ไอ้สายนี้ถ้ามันเกะกะก็ถอดมันออกก็ได้นะครับนี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยอ้อมมันมาที่หลัง นี่สมมุติว่ายัดมันลงไปได้ครึ่งหนึ่งก็ได้อ่ะครึ่งหนึ่งก็ยังดีแล้วที่เหลือก็ อ้อมสายรัดแบบนี้ครับ ปึ๊บก็ได้ เอาหัวลงไปแบบนี้ก็ทำได้สบายสรุปด้านข้างใส่ขาตั้งได้แล้วแต่ท่าคุณเลยนะทีนี้มาดูฮีโร่กันบ้างนะครับก็คือข้างในนะครับมันเป็น front loader ใช่ไหมดังนั้นเราก็เปิดหูหิ้วออกมา แบบนี้ ปึ๊บ อ่ะเอาความลึกก่อนนะครับผมกดลงไปดึงขึ้นมาก็ถึง ตัว partition ก็ประมาณ 16-17 เซนนะครับข้างในเนี่ยก็จะมี partition นะครับ10 ชิ้นนะครับเอาไว้ใส่เป็นช่อง insert ซึ่งมันก็จะเป็น velcro แควกๆนะซึ่งตรงนี้นะครับเขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบเขาเรียกว่า M guard สมมติว่าผมแกะออกมาให้ดูอันหนึ่งนะครับในนี้มันก็จะมีช่องเล็กช่องน้อยอยู่นะผมเอาออกมาให้ดูอันหนึ่งอันนี้ อึ๊บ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 ไอเนี่ยคือ M Guard เขาบอกว่าเขาดีไซน์ให้มันเล็กลงก็คือบางลงเบาลงด้วย แล้วก็ยังคงบุกันกระแทกมาทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ลวดลายของ Manfrotto เนี่ยก็คือเป็นแบบเหมือนตัวพับไปพับมา แล้วก็มีเวลโครอยู่รอบนะครับสกรีน Manfrotto ตรงนี้ไอ้นี่มันอยู่ในท่าแบบเหมือนใส่ 70-200 อ่ะตรงเนี้ยรอบข้างมันแควกแควกได้หมดเลยอะติดได้หมดนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะไปใส่เลนอะไรท่าไหนนะครับ แล้วก็จะมี insert เป็นแบบบุนุ่มๆ แบบเนี้ยมันมีอยู่เต็มเลยนะครับ มี 1 2 3 4 5 5 อัน 6 อันเนี่ย6อันนะครับ ก็กั้นเข้าไป ไอ้ที่เราจะใช้เนี่ยผมจะใช้ส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมลองใส่เลนเข้าไปนะครับเลน1นะครับ50 มิลอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง35 มิลอันหนึ่งใส่ไว้ตรงนี้2รูเลยนะ แล้วก็กล้องเนี่ยผมไม่ค่อยใส่เข้าไปในกระเป๋าตรงนี้เท่าไหร่นะ ผมชอบถือเดินเลย คุณอยากใส่เลนกี่เลนคุณก็ใส่ไปนะครับ ไอ้นี่เป็น Pocket 3 ใส่เข้าไปนะครับ มันจุได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ยจุได้เยอะมากเลยเดี๋ยวนะนี่คุณจะแบ่งไปใส่แบตเตอรี่ ไปใส่จอมอนิเตอร์ ไปใส่ขาตั้งน้อย ไปใส่ action cam อาจจะยัดกล้องเข้าไปอีกตัวเนี่ย S9 ของผมเนี่ยตัวเล็กอย่างเงี้ยก็ยัดได้เหมือนกันนะครับ ก็จัดเอาเองนะ แต่ว่า S9 ผมจะใช้นี่หว่าออกมาก่อน ตรงกลางเหลือใส่อยากใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับสมมติว่าผมปิดกระเป๋า ปิดรูด ทีนี้ตอนใช้ตอนสะพายจะเป็นแบบนี้ครับปุ๊บอ่ะผมก็สะพายไป ตอนสะพายเนี่ยไอ้ที่รองไหล่เนี่ยมันก็ค่อนข้างนุ่มอ่ะมันไม่ใช่เป็นสายบางๆเอาไว้รัดแล้วก็บาดคอบาดไหล่นะครับ สบายแล้วก็จะมีสายรัดอกนะครับ ที่เวลาปรับก็ดึงรูดปรับขนาดได้ตลอด ดึงรูดบนรูดล่าง แล้วก็มาล็อกตรงนี้ปุ๊บ โอเค ตรงนี้รัดอกได้ แต่ปกติผมก็ไม่ค่อยชอบรัดเท่าไหร่นะครับ ถอดออกก่อนแล้วกันที่จริงตรงนี้มันมีสายรัดเอวด้วยนะ แต่ว่าผมเก็บไว้นะ ผมขี้เกียจรัดเอว ผมไม่ค่อยรัดเอวเท่าไหร่ ตรงนี้มีสายรัดเอวด้วยนะครับ เป็นแบบตัวล็อกธรรมดาเลย ทีนี้เวลาใช้นะครับ ก็คือสมมติผมถือกล้องอยู่แบบนี้ เอามาวางบนมือซ้ายนะครับ มือขวาก็ปล่อยจอยลงไปนะครับปุ๊บ ปล่อยสายสะพายออกหนึ่งข้าง แล้วก็ให้มันมาอยู่ด้านหน้าอยู่แบบนี้ ผมวางกล้องลงบนกระเป๋า แล้วก็เปิดช่อง insert ด้านข้างออกมานะครับ ช่องเปิดกระเป๋ามาปุ๊บ พอเปิดออกมาก็เหมือนเดิมครับคุณอยากทำอะไรก็ทำปกตินะถ้าเป็นผมนะ แขนด้านนี้ที่เปิดออกมาเนี่ยก็คือจะเอาดันกระเป๋าไว้ให้มันตั้งอยู่นะครับ เปลี่ยนเลนแล้ววางเลนบนนี้เลยปุ๊บหยิบเลนออกมานะครับ50 มิลหมุนด้วยมือเดียวนะครับ วางบนนี้แล้วก็ใส่เข้าไป ปุ๊บแค่นี้หมุนฝาปิดเลนปุ๊บแล้วก็เก็บเลนเข้าไปในช่อง insert แบบนี้จบ แล้วก็ถ่ายต่อนะครับสะพายกระเป๋าต่อ ปุ๊บ แบบนี้หรืออยากจะเก็บกล้องอ่ะก็ถ้าเกิดว่าคุณแบ่งช่องแล้วว่าแล้วก็มันเหลือนะครับเนี่ยเปิดกระเป๋าออกมาโอ้ช่องด้านข้างนี้เหลือนะครับสอดเข้าไป S9 สอดเข้าไปโอ้ดูเลยนิดๆหน่อยๆช่างมันนะครับกระเป๋าผมนี่อ้วนตุงอยู่แล้วจับยัดยัดยัดเข้าไปได้ปิดหมดจบไปต่อ ผมชอบดีไซน์แบบนี้ดีแต่ปกติกล้องเนี่ยผมจะถือไว้ตลอดเลยนะว่าจะถ่ายตลอดไม่ใส่กระเป๋าด้วยนะครับจะถือตลอดเลยมือนึงเสียไปก็ถือกล้องตลอดเลยไม่ห้อยด้วยไม่ capture ใดทั้งสิ้นนะครับถือตลอดเลยทีนี้กระเป๋าเนี่ยมันเจ๋งตรงที่ว่าดูข้างล่างสังเกตนะครับนี่ข้างล่างเนี่ยก็เป็น memory foam นะมีความหนาอยู่นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมตรงเนี้ยที่จะสัมผัสพื้นนะครับมันจะมีอยู่2อัน2ลายเนี่ยก็คือ Memory Foam ความหนาเพราะว่าตัวนี้มันตั้งได้เนี่ยตั้งแบบนี้โอเคตั้งได้แต่ถ้าเกิดว่ามันหนักไปทางข้างหน้าก็ล้มนะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเอาจริงนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่อะไรใช่ไหมมันจะมีพื้นที่ข้างหน้าตรงเนี้ย25 x 40ตรงเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยใส่ switcher ได้นะครับสมมุติว่าผมมี switcher ตัวหนึ่งจะไปไลฟ์นะครับยัดเข้าไปได้คือมันอ้วนมาก แต่ว่ามันก็จะแน่นหน่อยนะมันก็จะไปเบียดกับอะไรที่อยู่ข้างในตรงเนี้ยแต่โดยไซส์แล้วยัดได้นะครับยัดแล้วก็เก็บเข้าไปเนี่ยทีเนี้ยถ้าเกิดว่าดูจากทางด้านข้างมันอ้วนหนักหน้าใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะล้มไปข้างหน้านะครับ คนก็สงสัยอีกว่าถ้าเกิดว่าข้างหลังยัดโน้ตบุ๊กไปล่ะโน้ตบุ๊กเข้าไปถ่วงให้มันหนักเท่าๆกันทั้งหน้าทั้งหลังนะครับถามว่ากระเป๋าจะฉีกหรือยังยังครับกระเป๋า Manfrotto แล้วก็นิสัยพฤติกรรมส่วนตัวผมคือเน้นยัด เนี่ยโน้ตบุ๊กยัดลงไปนะครับมันก็จะลงไปถึงข้างล่างเลยคือ 15.6 นิ้วก็ยัดได้นะครับแล้วก็ปิดแต่พอยัดโน้ตบุ๊กเข้าไปแล้วเนี่ย อ่ะสรุปไม่ล้มนะครับไม่ล้ม ก็คุณก็ balance กระเป๋าเองแล้วกันนะ อย่างน้อยมันตั้งได้แต่นี่คืออ้วนสุดของมันแล้วนะที่ผมทำได้นะครับก็คือตึงไปหมดแล้วนะจะปริอยู่แล้วนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนนะไออาการซิปแตกสีซีดหรือว่าตะเข็บแตกเนื้อผ้าผิดปกติอะไรพวกนี้นะครับคุณซื้อกระเป๋าไปคุณลองใส่แบบเต็มพิกัดเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ความผิดของคุณนะ <laughs> คือมันเป็นความผิดพลาดของล็อตอะไรอย่างเงี้ยเขาเคลมได้นะครับใน30 วันตอนซื้อนะครับข้างบนนี้นะครับข้างหลังนะครับเขียน Pro Light นะครับมีหูหิ้วเล็กๆให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นหูหิ้วขนาดเต็มมือใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ความเจ๋งของตัวนี้คือมันมีหูหิ้วอยู่รอบด้านเลยอย่างแรกด้านบนนะครับหิ้วได้ด้านบนตรงนี้ ที่หนึ่งอย่างที่สองนะครับถ้าเกิดว่าเอียงกระเป๋าลงตรงนี้ฝั่งนี้ด้านข้างตรงนี้ก็หิ้วได้หิ้วด้านข้างได้ สมมติว่ามันวางอยู่ท่าเนี้ยก็หิ้วถือมาด้านเนี้ยหิ้วแบบไวๆอ่ะ เนี่ยหิ้วมานะครับได้อ่ะ สรุปมีด้านบนด้านข้างนะครับแต่จริงๆก็หมดแล้วแหละเพราะว่าด้านหลังเราก็ยกไอ้ตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับยกตรงนี้ได้อยู่แล้วยกที่กระเป๋าสบายได้อยู่แล้ว ทีนี้ไอ้หูหิ้วด้านข้างที่มันอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับมันสามารถเอาไปเสียบกับกระเป๋าลากตอนเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยผมก็จะมีกระเป๋าหนึ่งตัวอย่างเงี้ยอ่ะ ไอตัวนี้ก็คือสปิน5นะครับรีวิวไปแล้วไปย้อนดูกันได้เป็นกระเป๋าล้อลากที่ลื่นมากนะครับผมชอบมากเลยทีนี้มันก็จะมีหูแบบนี้อยู่ใช่ไหมเขาบอกว่ามันสามารถเอามาวางบนนี้ได้นะครับ <laughs> ผมต้องหันด้านหลังมาแบบนี้โอเค ฟังดูก็น่ากลัวใช้ได้นะครับ ฮึบ มันจะขึ้นมาตรงนี้ได้เห็นไหม มันพอดีเขาคิดมาแล้วแค่ตอนนี้ที่ผมใส่เนี่ยมันค่อนข้างหนักเกินไปหน่อย <laughs> มันหนักหน้า <laughs> แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางอื่นๆที่มันเป็นไซส์ใหญ่อะไอตัวเนี้ยเสียบเข้าได้นะครับมันก็สบายดีก็ออกแบบมาดิเอาออกก่อนนะตอนนี้กระเป๋าผมเบามากนะหมายถึงไอ้กระเป๋าล้อลากสปิน่า5เนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดว่ายัดจัดเต็มเนี่ยแน่นอนนะครับน้ำหนักเนี่ยมันก็คือหนักนะครับแต่ว่าเวลาสะพายเนี่ยการที่เรามีตัวอะไรแบบช่วยรับน้ำหนักหนักอันนี้หนักเกิน แต่ว่าถ้าเวลาที่อะไรหนักๆแล้วเรารัดตัวอกไว้ช่วยรับเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับรัดเอวด้วยนะครับแต่เอวนี่ผมยังไม่ได้จัดนะแต่ก็ไม่เคยใช้หนักขนาดนี้แต่ตอนรีวิวนี่คือทำให้ดูเฉยๆนะครับทีนี้เดี๋ยวไปลองดูการใช้งานกันผมเอาไปใช้ถ่ายรูปถ่ายรีวิวเต็มไปหมดเลยเวลาผมไปทำงานคนเดียวนะครับพก gimbal ไปพกกล้องไปพกไฟไปพกลำโพงน้อยอะไรไปอย่างเงี้ยก็จะพกเจ้ากระเป๋าตัวเนี้ยไปใช้ดูทีนี้อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีละงานละกันนะ ช่วงเดือนที่ผ่านมานะผมพกไอ้เจ้ากระเป๋าตัวนี้ไปนะครับก็ใส่กล้องใส่อุปกรณ์ใส่เลนส์ใส่ขาตั้งน้อยใส่ gimbal ไปนะครับพกโน้ตบุ๊กพกจอทำงานมาเพื่อไว้ใช้ถ่ายรีวิวเนี่ยไปวางไว้ที่ร้านคาเฟ่แล้วก็นั่งทำงานแล้วขนอุปกรณ์ออกไปถ่ายรีวิวนะครับน้องๆก็เห็นว่ายัดมาหมดได้ยังไงกระจายออกมาได้เยอะขนาดนี้ตอนผมไปรีวิวรถกับท็อปก็คือกระเป๋าใบเดียวครับมี gimbal มีกล้องมีเลนส์มีขาตั้งมีไมค์ไม่มีไฟนะครับใส่ action cam อะไรไปก็คือยัดเข้าไปในกระเป๋าใบเดียวครับจบวางพื้นขนของออกมาประกอบแล้วก็ทำงานต่อไม่มีปัญหาอะไร อีกงานหนึ่งผมไปถ่าย MV ให้น้องไข่มุกนะครับที่บางแสนนะครับก็ขนกระเป๋าขึ้นรถไปขน gimbal ติดกล้องไปนะครับติด ND filter อะไรไปไว้สำหรับถ่ายวิดีโอนะครับก็เซ็ตมันข้างถนนตรงนี้เลยไปแต่เช้านะครับกระเป๋าใบเดียวเลยนะเพราะว่าผมจะต้องแบกเลนส์ไปเปลี่ยนด้วยแต่ละระยะนะครับวางกระเป๋าที่พื้นแล้วก็ขนของออกมาเซตให้เสร็จก่อนแล้วตอนถ่ายงานถ่ายจังหวะไหนก็ขนกระเป๋าไปนะครับแล้วก็วางแหมะไว้ตรงนั้นเลยนะครับไม่ได้สนใจมันจะเปื้อนอะไรแล้วนะเพราะว่าเวลาเดินถ่ายนะผมก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับกระเป๋าก็สะพายไปด้วยนะครับเดี๋ยวของหายนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีภาพตอนผมสะพายมานะแต่ <laughs> จะให้รู้ว่าถ้าเกิดว่าผมเดินไปเรื่อยๆเดินถือ gimbal ถ่ายน้องไข่มุกเนี่ยคือผมสะพายอยู่นะครับเพราะว่าเวลาถ่ายมันต้องใช้หลายๆระยะนะครับผมเอาแต่เลนส์ fix ไปนะเพื่อให้มันได้ f ต่ำที่สุดนะครับมันเลยต้องใช้หลายเลนส์ก็คือใช้เลนส์ที่อยู่ในกระเป๋านี่แหละเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับแต่พอย้ายสถานที่ทีนะครับผมก็จะเอาทุกอย่างยัดเข้ากระเป๋านะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปประกอบใหม่นะครับพอไปจุดชมวิวอย่างเงี้ยก็วางกระเป๋าแล้วก็กระจายของมาประกอบถ่ายใหม่วางกระเป๋าทิ้งไว้นะครับย้ายไปแต่ละมุมเพราะว่าถ้าเกิดได้ handheld เนี่ยมันต้องคล่องตัวหน่อยนะครับสะพายกระเป๋ามันไม่ได้เหมือน gimbal นะ handheld นี่ต้องนิ่งๆนะครับกระเป๋าก็วางไว้ แล้วไอเซตที่ผมใส่เนี่ยมันคือติด ND filter ด้วยนะครับทั้ง Black Mist ด้วย ND ด้วยนะครับดังนั้นเวลาเปลี่ยนเลนส์เนี่ยมันก็เลยจะต้องเอาเลนส์ออกจากกระเป๋านะครับแล้วก็ถอด ND ออกนะครับแล้วก็ถอดเลนส์ออกนะครับซึ่งมันก็จะมีกระเป๋าเนี่ยเอาไว้รองเอาไว้วางแปะๆแล้วก็ตอนที่ผมเปลี่ยนเนี่ยก็คือ โกยๆทุกอย่างยัดๆเข้าไปนะครับไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ขอให้มันมีที่วางเลนส์แล้วก็วางฟิลเตอร์นะครับเพราะผมจะต้องวางของแล้วก็เอามาแปะเพื่อเปลี่ยนเลนส์ทีละรอบทีละรอบซึ่งการสะพายข้างด้านเดียวแล้วมันมีที่วางของเนี่ยดีเหมือนกันนะมันทำให้เราทำงานกลางอากาศได้นะครับแต่ตรงนี้ก็แอบหาที่วางเหมือนกันนะพยายามหนีบๆไว้นะครับทำงานคนเดียวแบบ on the go มันก็จะรุงรังหน่อย อ่ะวันนี้ผมมีไปถ่ายคลิปกับน้องม่วงนะครับก็คือไปถ่ายรูปโดยใช้กล้องตัวใหม่เดี๋ยวจะเอากระเป๋าใบนี้ไปใช้ให้ดูว่าวันนี้พกอะไรไปบ้างเริ่มจากด้านข้างผมก็เอาพวกขาตั้ง Action Cam ไปนะครับเพราะเดี๋ยวต้องใช้กล้อง Action Cam อันนึงในการถ่าย Insert หรือว่าถ่ายเบื้องหลังการทำงานนะครับเนื่องจากมันเป็นกระเป๋าที่คว่ำข้างหลังลงไปมันก็จะเปิดง่ายหน่อยแบบนี้เปิดออกมาผมชอบมากเลยไอ้ที่มันยื่นๆออกมาเยอะๆเป็นแบบลวดสลิงแบบนี้นะครับ เปิดง่ายดี เปิดออกมาไปวันนี้คือใช้กันอยู่แค่นี้มันดูเหมือนเยอะนะคือผมใช้กล้องตัวเดียวในการเอาไปถ่ายเราจะใช้เลนส์ fix เยอะๆหลายๆระยะนะครับคือถ้าเกิดว่าผมมี 28 70 f 2.8 หรือว่า 24 70 f 2.8 ผมเอาไปตัวเดียวละคือของพานาเนี่ยผมก็จะพกเลนส์เนี่ย24 มิลไป 35 มิลไปโอ้โหซัดทุกระยะนะครับสักพักก็85 มิลแล้วก็อีกตัวหนึ่ง50 มิลแน่นอนนี่50 มิล มีนินจาไปแบตเตอรี่สาย USB ชาร์จนะครับแบตเตอรี่สำรองนินจาสาย HDMI อยู่นี่แค่นี้นะครับแล้วก็พวกสายสำรองอยู่ในกระเป๋าตรงนี้ตอนนี้ถนัดแบบนี้ก่อนเพราะปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยหยิบของออกจากกระเป๋ามาสักเท่าไหร่นะครับปกติเนี่ยกล้องมันควรจะต้องอยู่ช่องนี้ใช่ไหมเวลาสะพายออกมามันจะได้เปิดออกง่ายๆนะครับแต่ผมชอบเอากล้องไว้แบบช่องที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้เพราะว่ากล้องในส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่กระเป๋านะผมใส่ไว้ในมือ แล้วเดี๋ยวเวลาใช้ค่อยเปิดออกไปแบบนี้จบแค่นี้ ปึ๊บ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 โอ้เปิดปิดรูดได้ง่ายดีมีเท่านี้แหละออกเดินทาง แล้วก็เรามาถ่ายกันต่อที่เยาวราชนะครับเยาวราชเนี่ย เหนื่อยที่สุดก็คือหาที่จอดรถ ได้ที่จอดรถนี่คือประเสริฐมาก แล้วก็ก่อนถ่ายก็คือต้องหาข้าวกินก่อน คือจังหวะมันนรกอย่างหนึ่งนะคือถ้าเกิดว่าไม่กินข้าวแล้วเราถ่ายเนี่ยเราจะตายกันเพราะว่าถ่ายเนี่ยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่ากินแล้วไปถ่ายนะสัตว์นางแบบก็จะบอกว่าเดี๋ยวพุงออกแต่มันก็ต้องกินก่อนอยู่ดี หาข้าวกินนะ น้องบอกอยากกินก๋วยจั๊บก่อนแล้วค่อยถ่าย ร้านก๋วยจั๊บบอกว่ามีหมูกรอบด้วย แต่ว่า ไม่มีเหลือแล้วเหลือแต่ก๋วยจั๊บอย่างเดียว อ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้ากระเป๋ากล้อง Manfrotto Pro Light Reloader นะครับ เป็นแบบ Front Reloader ซึ่งผมยังไม่เคยลอง Back Reloader ผมใช้ Back Reloader ของไอ้เจ้าเนี่ย Lowepro เนี่ย คือมันดีเสียต่างกันนะ อย่าง Back Reloader เนี่ย ข้อดีของมันก็คือเวลาวางลงไปอ่ะปุ๊บ โอเค ตีต่างซะว่าถ้าถนนเปียกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ข้างหน้าเปียกไม่เป็นไร ไอ้ของข้างในมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว ข้างหน้าเปียกไม่เป็นไร แต่เวลาสะพายข้างหลังอ่ะโอเค หลังกูไม่เปียกละเพราะว่าข้างหน้ามันเปียกไปแล้ว ผมต้องคว่ำกระเป๋าลงที่เปียกเพื่อที่ว่าเราจะได้เปิดเอาของถูกไหมดังนั้นข้างหลังจะไม่เปียก แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น front reloader ก็คือเราต้องวางข้างหลังลงไปแทนพอวางข้างหลังลงไปแทนเนี่ยข้างหลังมันเปียก มันต่างกันแค่นี้แหละ <laughs> แต่อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับความชอบ อย่าง front reloader เนี้ยเปิดข้างหน้าใช่ไหมผมก็ชอบวางแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมา ด้านหลังอะไรมันก็เปื้อนอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาดึงอะไรออกมา มันง่ายดี เพราะว่ามันอยู่ด้านหน้า มันไม่ต้องมีสายมาเกะกะด้านหลังตรงนี้ไง คืออย่างไอ้ back reloader เนี่ยของ Lowepro เนี่ยข้อดีคือข้างหลังมันไม่เปียกใช่ไหมแต่ว่าเราจะเปิดทีเนี่ยผมต้องแบบรื้อสายตรงนี้ออกหรือขยับออก เปิดออกมาอยู่ข้างหลังไง มันยากกว่านะครับ มันมีขั้นตอนที่แบบรุงรังมากกว่า และนี่ที่เปิดนะผมยังไม่นับว่าข้างในนี่ยังใส่ได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซิปนะครับ กันน้ำตะข่ายเนี่ยใส่ได้อีก 1 ช่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 2 ช่องนะครับ จะใส่ memory อะไรไปก็มีผ้าครอบปิดนะครับ ตรงนี้เป็นยางยืดนะ แล้วก็โลโก้ ตรงนี้ Manfrotto Made in Italy งานคุณภาพ Manfrotto อยู่แล้ว ที่เหลือคุณก็จัด partition เอานะครับในกระเป๋าเนี่ย ถ้าเกิดว่าข้างหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องยัดขนาดนี้ก็เอา switcher ออกมาครับ นานๆทีนะผมถึงจะยัด switcher เข้าไปแบบ outdoor นอกสถานที่ปกติก็จะแยกไปอีกกระเป๋าหนึ่งกระเป๋านี้ก็เหมือนเป็นกระเป๋าแบบอุปกรณ์กล้องอุปกรณ์ soft ที่มันจะต้องการกันกระแทกนะครับ อย่างเช่นโน้ตบุ๊กเนี่ยยังไงก็ต้องใส่อะเวลาวางโน้ตบุ๊กไว้ข้างหลังแบบนี้ถ้าไม่มี switcher อยู่ข้างหน้าเป็นไงครับหงาย <laughs> ไม่มีความพอดีเลย ถ้ามี switcher อะไม่หงายทีนี้ผมเอาโน้ตบุ๊กออกมา นี่ ตั้งได้แล้วแค่นี้เอง ดังนั้นวางข้างหน้าข้างหลังเนี่ยให้มัน balance นะ เพราะว่าฐานของมันอ่ะมันสูงขึ้นมาจากไอตัว Memory Foam 2 อันเนี่ยที่มันยื่นมาข้างล่างครับ ซึ่งข้างล่างมันก็กันน้ำระดับหนึ่งนะ ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้หนักอะไรมาก เท่าที่ใช้มาที่ผมรู้สึกก็คือมันใส่ของได้เยอะดี แต่ใจผมอะอยากจะให้มันตั้งได้มั่นคงกว่านี้หน่อย เอาจริงนะผมอยากให้ฐานมันทำเป็นแบบหนาๆแบนๆหนักๆ หรือว่าเป็นโครงอลู something สักอย่างเลยอะแบบตั้งได้แข็งแรงเลยอะไม่ต้องล้มไปล้มมาแบบนี้นะครับ แต่ไม่แน่ใจมันอาจจะหนักขึ้นนะ ด้านข้างนี้ก็ไม่มีอะไรครับ คุณอยากใส่ แขน Action Cam กล้อง Action Cam อะไรคุณก็ใส่เข้าไป ขาตั้งก็ใส่ได้เล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ชอบใส่น้ำอะเวลาไปทำงานข้างนอกมันต้องมีน้ำพกแบบนี้ใช่ไหมก็จะใส่น้ำอยู่ประจำอยู่แบบนี้ แล้วตอนนี้ในกระเป๋าก็มีแต่เลนส์ส่วนใหญ่ก็ใช้แต่เลนส์นั่นแหละสะพายไปก็จะเป็นท่านี้ไปนะครับ ก็โอเคนะ สายเวลาจะปรับความยาวนะครับ ก็คือดึงดึงดึงตรงนี้แค่ดึงเฉยๆเลย ถ้าจะปลดนะครับ ก็แค่ต้องง้างมันออกหน่อย แล้วก็ดึงข้างล่างออกมาแทน แค่นี้ดึงออกมาแล้วโอเคนะ ดึง แล้วก็จะรัดให้แน่นขึ้นก็ดึงดื้อๆเลยครับ แค่นี้ดึงให้สายมันยาวพอๆกัน ราคาเจ้าตัวนี้นะครับ 8,990 บาทนะครับ ประกันศูนย์นะครับ ลงทะเบียนเป็น 5 ปีนะครับ มีปัญหาเอาไปเคลมได้เลย ซื้อร้านไหนเคลมร้านนั้นนะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน Zoomcamera เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าอยากจะไปลอง Back Loader ดูบ้างว่า feeling มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเหมือนกับเจ้า Lowepro ที่ผมเคยใช้หรือเปล่า ที่ชอบคือโลโก้ตรงนี้แม่ Manfrotto ปกตินะ โลโก้ตรงนี้นะ มันจะเป็นสีขาวโลโก้สีแดงนะ รอบนี้ทำมาเป็นแบบสีดำนะครับ ผมชอบมากสวยดี
แล้วถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาละเอียดละเอียดรีวิวกันตรงๆ ฟังกันยาวๆแบบนี้นะครับ สามารถ support เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ของช่อง Asayhi เนี่ย เป็นท่อน้ำเลี้ยงได้ด้วยการช้อปปิ้งที่ร้าน Zoomcamera นะครับสำหรับทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่นะครับ สามารถใช้โค้ด Asayhi นะครับ เป็นโค้ดปากเปล่าแชทสดเป็นส่วนลดซื้อของที่ร้าน Zoomcamera ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Shopee Lazada หรือว่าใคร Walk in เดินไปซื้อที่หน้าร้านครับ บอกว่าขอใช้โค้ด Asayhi ก็ลดนะครับ สินค้าปกติลดได้หมดนะครับ ไม่ลดก็แถมไม่ก็ส่งฟรีนะครับ จะมีแค่บางรายการที่ร้านเขาจัดโปรลดเยอะอยู่แล้วนะ เนื้อหาในช่องตั้งใจทำทุกอันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับ
อ่ะเนี่ยสะพายอันนึงแล้วก็ห้อยกลับมาด้านข้างครับ เปิด partition ด้านข้างก็ basic คลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่ตอบนะครับ ไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ